สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะขามาทำอะไรคะ
ถ้ามาทำปู
เราต้องทอดปูด้วยเหรอคะ
ใช่
เยลลี่ปูกระทะ
คืออะไรคะเนี่ย เยลลี่ปูกระทะนะคะ นี่ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
คือร้านขายของชำในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
อ๋อ ซื้อมาจากร้านขายของในหมู่บ้านเรานะคะ ไหนแกะดูซิเป็นยังไงเนี่ย
อุ๊ย
เป็นเยลลี่ปูกระทะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งด้วย
ใช่เหรอ อุ้ยมันเป็นยังไงนะ
อุ้ย
อุ้ยมีกระทะ
ทำยังไงเนี่ย
มีปูนี่ปูกระทะอุ้ยนี่กระทะพัดลมพัดลมกับเดี๋ยวกระทะปิว ผัดปูใช่ไหม
อ๋อ ต้องผัดปูก่อนด้วยเหรอคะ
อ๋อมีผง
อ๋อ มีผงสำหรับทอดเลยเหรอคะเนี่ย ผงปูผัดผงกะหรี่หรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> ใช่เปล่า โอ้โห ไหนดูสิ
อ่าเป็น candy ป๊อปปี้
เนี่ยแม่
แบบ
โอ้ยเจ้าขาจะกินเหรอปอแป๊ะอย่างเงี้ย
ป๊อปแป๊ะ
เดี๋ยวก็กรีดร้องอีก
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ผัดผัดจ๋ามาผัดจ๋ามาผัด
อ๋อ <laughs> วิ่งหนีไปแล้วจ้ะ
เอาเร็วมาผัดปูเร็ว
เร็วมาผัดเร็ว ผัดปูเร็วเนี่ย
เร็ว
นี่นี่เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะ
กระทะชู่ใหญ่แล้วเร็วมาผัดปู
คือเม็ดเม็ดตะกี้เป็นเม็ดป๊อปแป๊ะนะคะ พอเราวางไปใช่ไหมปูอ่าปูเขาจะมีน้ำอยู่นิดนึง มันก็เลยเป็นเสียงเหมือนเราทอดเลยค่ะ
อ่า
อ่าผัดเลยค่ะ ผัดปูเลยค่ะ ผัดปูค่ะ นี่นี่เห็นไหม นี่เพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่า
หมูปูเดือดไหมอูร้อนใช่ไหมร้อนใช่ไหมมันกระเด็นป่ะคะโอ้มันกระเด็นนะ
โอ้ โหโอ้โห กล้องก็ไม่โฟกัสให้แม่เลยจ้า นี่ผัดปูนะคะ เสียงเปาะแปะเปาะแปะ
อืม
พี่ด้ามอะไรครับ <laughs> พี่ด้ามต้องลดความอ้วนนะลูกกินไปนะ
ร้อนยังร้อนยังหายร้อนยังคะ มันสุกยังปูสุกยัง ตัวแดงแล้วสุกยังคะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นนะคะ น้ำมันกระเด็นนะคะ โอ้โห
ทำไมคุณพ่อตักปูให้ไหมคะแบ่งปูให้ไหม
อะไรทำไงคะ
มา
ตาให้พ่อปัดให้
นี่เราผัดเสร็จแล้วเราก็แบ่งเป็นชิ้นๆเลย
เอ้ยนี่ดีเนี่ยกี่บาทคะเนี่ย
ห้าบาท
โอ้ละห้าบาทเองค่ะ
ตากระผัดเลย
แต่จะหาซื้อที่ไหนอันนี้ต้องไปเสาะแสวงหาเองนะคะ อันนี้คุณแม่ น้องเจ้าขาได้มาจากร้านขายของชำในหมู่บ้านเรานะคะ อันนี้หน้าตาเป็นงี้ เดี๋ยวมาดูซิว่ามันอร่อยหรือเปล่า
ตากระผัด
อ่าลองชิมก่อน
ปูฟู่ฟู่
มา
อาจจะผัดอีกเหรอคะ
อ่าอ่าผัดเลยค่ะ อ่านี่
ถ้าถ้าเรากินไปมันจะไปเดือดอยู่ในปากเลยนะลูก
จะเรียงปูแล้ว อ่ะผัดเลยค่ะถ้าผัดเสร็จเราก็ตักใส่ปากได้เลยนะคะ
อะไรลองชิมดูซิว่าปูสุกอร่อยหรือยัง
แต่ก็มันกระเด้งอ่ะ
น้ำมันกระเด็นไม่กระเด็นแล้ว ยังมีเสียงฟู่ฟู่เลยนะคะ ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย มันคือเม็ดป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะ
แล้วไม่อยากกล้าด้วยอ่ะ
อ่ะก็มันเป็นนี่มันเป็นการการแสดงไงคะไม่ใช่ของจริงโดนก็ไม่ร้อนลูก
อุ้ยอุ้ยเดือดเดือดตกใจหมดเลย
อุ้ย น้ำมันกระเด็นค่ะน้ำมันกระเด็นค่ะ แล้วแม่ก็ถ่ายย้อนแสงด้วยเนี่ย
อ่ะลองชิมลองชิมขาปูหน่อย
อ่ะเร็ว
เร็วชิมหน่อยสิอร่อยไหม
ชิมแล้วบอกรีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยแล้ว
เดี๋ยวมาชิมก่อนเร็ว
เร็ว
เอาเป่าเป่า ไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนแล้วมาชิมเร็ว ให้มันพบหลักให้ไหม
อ่ะชิมเลยค่ะ
ต้องเสียงป้าป้าอยู่
เสียงป๊อปแป๊ะอยู่เลย ชิมได้เลยค่ะ ชิมไหมครับพี่ดำ พี่ดำอยากชิมไหมครับ กินไหมครับปูป๊อปแปะปูฟู่ปูผัดผงกะหรี่กินไหมครับ เอาไหมครับ เอาขอมือก่อนครับ นี่ เอาขอมือเลยครับ ขอมือเลยครับเร็วขอมือเลยครับเด็กคนนี้เร็ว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  เอาชิมยัง เพื่อนเพื่อนรอนานแล้วเนี่ยเพื่อนเพื่อนอยากรู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเร็ว
กระบอก
อ่ะเดี๋ยวป้อนอ่ะ เอาเอาหกแล้ว เลอะเอาเปล่าเก้าอี้อ่ะ
ชิมเลย
อ่ะเร็ว
แต่ไว้ก็
ทำไมอ่ะ
กินได้ เอาทำเองก็ต้องกล้ากินสิคะ
เร็ว
เดี๋ยวแล้วอร่อยเปล่า
เด็ก เด็กคนนี้ทานยากนะคะอะไรที่แปลกๆเขาจะไม่ค่อยชอบกิน
เหมือนซูชิเปล่าดูดิปูจะอร่อยเหมือนซูชิไหม
เอาไหมอ่ะถ้าไม่เอาแม่จบคลิปแล้วนะให้พ่อชิมแทนเอาไหม อะไรนะคะ
ขอผักให้พ่อกับแม่
อ่าอ่าโอเคถ้างั้นเราไม่ชิมเนาะไว้ให้ให้พ่อกับแม่ชิมแทนนะคะโอเคอ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยค่ะ เดี๋ยว
บ๊ายบายก่อน
บา ย อ่ะบายบายเพื่อนๆค่ะ